ปีที่แล้วผมได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เวียดนามอ่ะ
ที่เวียดนาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เอาคืนหมดไหมคะอาจารย์
ปีนี้ติดลบตอนนี้ติดลบอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ล่าสุดแต่ก็ยังดีเพราะว่า
โอเค อ่า
ของเขาติดลบ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า
ดัชนีเวียดนามติดลบ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเราติดลบอยู่
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปีที่แล้วเนี่ยของเขาบวก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็โอเคชดเชยไปปีนี้กลายเป็นตัวถ่วงนะเพราะตลาดหุ้นไทยเราเรายังไม่ลบเพราะตลาดหุ้นไทยมันลบมาลบมา
อ่า อ่า ขึ้น ค่ะ
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองถึงวันเนี้ย
อ่า
เราก็ยังบวกอยู่หน่อยๆ
ค่ะ
แต่เวียดนามมาลบเยอะก็เลยโดยรวมแล้วก็คล้ายๆกัน
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับ คือเสมอๆกับกับกับของไทยพูดง่ายๆตอนนี้ผมผมไม่ได้แยกนะ
เสมอ อ๋อ
benchmark คือผลตอบแทนของประเทศไทยหมายความว่าของดัชนีหุ้น
อืม อืม
สองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แต่ benchmark ของเราก็เป็นของประเทศไทยแต่ว่าผมเอาหุ้นเวียดนามมารวมเพราะผมถือว่าตลาดหุ้นเวียดนามตอนนี้มันมันมันไม่ใช่ตลาดทางเลือกละ
อืม
มันเป็นตลาดหลักตลาดหนึ่งที่เราไปลงทุนเพราะว่าเวียดนามกับประเทศไทยใกล้เคียงกันมากนะทุกอย่าง เวียดนามกับไทยนี่ใกล้เคียงกันนะถ้าคนที่ไม่เคยไปเนี่ยควรจะไปดูไปอะไรเพราะฉะนั้นจริงๆเวียดนามตอนนี้ก็เป็นแบบโอ้โหแบบ
อืม
ดาราเลยดาราคุณจะสังเกตเห็นว่า ประธานาธิบดีอเมริกาทุกคนเนี่ยตอนนี้ต้องมาเวียดนาม
อ่า
ก็จะไม่มาเมืองไทยละนะ
ค่ะ
คนดังๆของโลกเนี่ยไปเวียดนาม
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเขารู้สึกว่าประเทศนี้โอ้โหคนตั้งร้อยล้านคน แล้วตอนนี้กำลังเป็นโอ้โหเป็น
อืม
โรงงานใหม่ของโลกในประเทศไทยมีหุ้นตัวไหนที่เคยเป็น super stock ไปดูว่าเวียดนามมีไหมถ้ามี เข้าข่ายซื้อแต่เวียดนามเนี่ยตอนนี้แบงก์ใหญ่เบ้ง property ใหญ่เบ้ง แต่พวกที่เป็นแบบจะเป็น super stock เนี่ยยังตัวเล็กหรือตัวกลางใช่ไหมเช่นค้าปลีกอะค้าปลีกล่าสุดผมจะไปดูโรงพยาบาลเพราะเราเห็นว่าโรงพยาบาลในเมืองไทยเนี่ยมีที่เป็น
อ่า
super stock สองสามตัวอย่างน้อย ใช่ไหมหรือสามสี่ตัวใช่ไหมมี Market Cap เป็นแสนล้านหลายแสนล้าน
อืม
ตัวกลางๆก็หลายหมื่นล้านแต่ของเขาตอนเนี้ยสองพัน
อืม ค่ะ
สองพันล้าน
ก็มีโอกาสโตอีก
สามพันล้านสนามบินอย่างเงี้ยโอ้โห ทุกวันนี้มันก็ใหญ่เบ้ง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 อีกหน่อยจะใหญ่กับเมืองไทยแน่เพราะคนเขาเยอะกว่าเยอะต้องเดินทางมากกว่าเยอะคนไทยเนี่ยบินน้อยเพราะบ้านบ้านเรามันอยู่เฉพาะภาคกลางนี่มัน
อืม อืม
ขับรถไปได้เยอะใช่ไหม แล้วก็เมืองใหญ่ๆมีแต่ใกล้กันมากมีกรุงเทพชลบุรีตะวันออก
อืม ขับรถได้
ขับรถเอา จ้ะที่เวียดนามไม่ใช่เมืองใหญ่ๆเนี่ยต้องบินทั้งนั้น ฮานอยจากฮานอยมาดานังบาดังมาโฮจิมินห์นี่โอ้โหเป็นพันๆกิโล
อืม
พูดง่ายนั่งรถไม่ได้ต้องบินอย่างเดียว
อืม
แล้วคนเป็นร้อยล้านแล้วก็ธุรกิจกำลังระเบิดเลยเนี่ยมันมันไม่มีหรอกบินกันอุตลุดเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเห็นเลยว่าสนามบินมันอะโทษทีสนามบินของประเทศเนี่ย
อืม
ต้องต้องเบียบเลยแล้วเขาก็มีเขาก็ control ทุกสนามบินเหมือนกันมากกว่าไทยด้วย
ค่ะ อืม
เราก็เห็นเนาะเอาไว้เถอะ โดนโควิดมันก็เจ็บไปแต่ตอนเนี้ยกลับมาโอ้โหแบบ กำไรแล้วตัวเนี้ยมันเคยกำไรเป็นหมื่นล้านนะ
ค่ะ
สนามบินไม่ใช่เบา บ้านเราสนามบินเคยกำไรสองหมื่นกว่าล้าน เขากำไรหมื่นล้าน
ค่ะ
ก่อนโควิดตอนนี้กำลังกลับมาอย่างรวดเร็วเลยอีกแป๊บเดียวก็กลับมา และอนาคตถ้ามันโตแบบนี้นะคุณไม่ต้องห่วงละ ใหญ่ใช่ไหมตอนนี้มันเท่าไหร่สองแสนกว่าล้าน
ค่ะ อ่าฮะ
แต่สนามบินสนามบินเรานี่คือล้านล้านใหญ่ที่สุดในประเทศเราตอนนี้ใหญ่กว่าปตทแล้วหุ้นเวียดนามเนี่ยผมจะลงทุนแนว
ค่ะ
super stock ละ ก็คือว่าซื้อแล้วไม่ต้องไปดูดูว่านะแต่ว่าไม่ขาย อยู่สักสิบปีเป็นอย่างต่ำไม่ต้องทำอะไรสิบปี
อืม ค่ะ
เพราะเราเห็นอยู่แล้วว่าหุ้น super stock ของเขาเนี่ย ถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันโตไปเรื่อยๆกำไรเพิ่มเรื่อยๆ เราก็ไม่ต้องขายอยู่มันไปเรื่อยๆจะให้มันขึ้นไปสิบเท่าก่อนก็คิดจะขาย